สวัสดีครับ พบกับช่องเวฟ 110i พาเที่ยวนะครับ เวฟ 110i พาเที่ยว มื้อนี้สิพามาชมแถวตลาดดอนมงนะครับ บรรยากาศแถวตลาดดอนมงนะครับ ดอนมงจังหวัดขอนแก่นนะครับ เวฟ 110i ก็อาจอยู่อำเภอ อาจจะเป็นอำเภอหนองเรือหรืออำเภอเมืองนะครับ บ่ฮู้นะครับ บริเวณนี้ใกล้ขอนแก่นนะครับ ใกล้เมืองขอนแก่น แต่ที่เข้าเมืองขอนแก่นเป็นถนนสายขอนแก่นชุมแพนะครับ ชุมแพนะครับ นะครับ อยู่บริเวณตลาดดอนมงนะครับ ตลาดดอนมง ถ้าเลี้ยวไปไกลๆ พุ้นก็เห็นไฟแดงอะที่สามารถลัดออกไปอำเภอมัญจาคีรีได้นะครับ อำเภอมัญจา ชัยภูมิแล้วครับ ออกชัยภูมิครับ โอ้ เลี้ยวไปไกลๆ พุ้นนะครับ ครับ ถ้าทางหลังของเวฟ 110i เนี่ยที่ไปชุมแพนะครับ ชุมแพครับ ถ้าตรงไปเข้าขอนแก่นนะครับ อีกนิดนึงก็เข้าขอนแก่นแล้วครับ นะครับ พอดีก็เลยขี่รถผ่านมาก็เก็บภาพให้ FC ได้เบิ่งครับ ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ได้ชมกันนะครับ ภาพบรรยากาศดีๆ นะครับ ภาพนี้ก็ถ่ายคือว่าไง คือถ่ายบนสะพานลอยนะครับ เนี่ยครับ ข้างหลังครับ เส้นถนนเส้นนี้ที่ไปชุมแพนะครับ ชุมแพ ชุมแพครับ ที่มันไปชุมแพนะครับ ออกไปชุมแพ ออกบ้านแท่นนะครับ อำเภอบ้านแท่นนะครับ อำเภอบ้านแท่น สามารถออกชัยภูมินะครับ ออกแก้งคร้อได้นะครับ อำเภอแก้งคร้อได้นะครับ เส้นนี้ครับ จะผ่านไปภูเวียง ไปภูเวียงนะครับ ไปภูเวียงก็ได้นะครับ ไปภูเวียงครับ แล้วก็ไปอำเภอภูเขียว โอ้ ไปได้หลายทางนะครับ ถนนเส้นนี้ครับ สามารถทะลุออกไปได้หลายทางนะครับ ครับ นะครับ พอดีเวฟ 110i ก็ขี่รถผ่านมาพอดีครับ พอดีครับ จอดซื้อน้ำนะครับ เป็นตลาดดอนมงนะครับ ตลาดดอนมงนะครับ ครับ ภาพนี้ถ่ายเทิงสะพานลอยนะครับ พอดีมีสะพานลอยพอดีนะครับ ก็เลย โอ้ เห็นบรรยากาศดี เห็น ก็เลยนะครับ เป็นการแนะนำว่าเฮาถนนเส้นนี้เฮาสิไปทางไหนแน่ ไปทางไหนแน่นะครับ ครับ ที่มองไปไกลๆ นี่ โอ้ เวฟ 110i ขอจบคลิปส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ